ครับสวัสดีครับนะครับสวัสดีแฟนเพจนะครับผมแม่อินทร์ขนมครกชาววังนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับผม วันอาทิตย์นะครับก่อนสงกรานต์นะครับ เดี๋ยวพามาชม การขายหน้าร้านนะครับของ แม่อินทร์ขนมครกชาววังนะครับ ไม่ได้ลงให้ดูนานเลยนะครับก็มีสอนบ้างอะไรบ้างนะครับก็ สอนบ้างขายบ้างนะครับวันธรรมดาถ้า มีคนมาเรียนก็ไม่ได้สอนนะครับ จะ มีคนมาเรียนก็จะไม่ได้ขายนะ จะขายเป็นเสาร์อาทิตย์เป็นหลักนะครับเพราะว่าเสาร์อาทิตย์คนเยอะนะครับผมคนเดินเยอะนะครับ ใครที่ทักมาถามปัญหานะครับเกี่ยวกับเรื่องขนมครกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าเละนะครับหน้าไหลหน้าไม่เต็มนะครับ ติดบ้างอะไรบ้างนะครับให้ทักมาถามในไลน์ส่วนตัวนะครับเพราะว่า บางทีในเพจมันไม่ขึ้นแจ้งเตือนนะครับก็ต้องขออภัยด้วยแต่ถ้าไลน์มา add ไลน์ของแม่อินทร์ขนมครกชาววังมาเนี่ยจะขึ้นเลยนะครับ ขนมครกของเราเนี่ยนะครับหน้ามันจะเต็มนะดูนะครับ
ฝากประชาสัมพันธ์ชาวตลาดนะครับ
หน้ามันจะไม่ยุบนะครับหน้ามันจะเต็มแล้วก็ไม่ยุบไม่หายนะครับจะเต็มแบบนี้
นะครับหรือว่าคุณลูกค้าก็ดีนะครับ ไม่รู้จะไปไหนนะครับ
ส่วนวิธีการทำนะครับทำยังไงนะครับเทคนิคอะไรบ้างยังไงบ้างเดี๋ยวทักมาถามได้นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวสุกนะครับ
ของพ่อค้าแม่ค้านะครับโดยการคิดค่าล็อกในราคาพิเศษนะครับ
เห็นไหมครับมันจะร่อนแล้วก็งัดออกง่ายแบบนี้นะครับ
สนใจก็ เข้าไปสอบถามกันได้นะครับ
คือบางเจ้าเนี่ยบางทีเวลาออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะ ยุบนะครับ มันจะไม่เต็มแบบนี้นะหน้ามันจะยุบลงไปนะครับ มันมีเทคนิคนะครับมันมีเทคนิคในการทำนะครับใครที่อยากทราบหรือใครที่อยากจะได้เนี่ยคำแนะนำนะครับทักมาถามในไลน์ได้นะครับ วันนี้ขายดีนะครับวันนี้วันหยุดนะครับคนเดินเยอะนะครับช่วงเย็นๆนะอากาศไม่ค่อยร้อนแล้วคนก็เดินกันนะ
ลองดูนะครับถ้าไม่ไปไหนแวะมาตลาดของเรานะครับ
อีกเทคนิคนึงนะครับเวลาคนที่ออกตลาดนัดนะ
กันต่อไปด้วย
ต้องไวนะครับต้องทำไวนะถ้าไม่ไวมันทำไม่ทันนะครับ
ส่วนที่เราจะ
ปัญหาการติดอาการขาดเนี่ยต้องไม่มีเลยนะครับเพราะว่าถ้ามีปัญหาติดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะไม่ทันลูกค้านะครับ เสียโอกาสในการขายนะ ฉะนั้นแล้วนะครับเราก็ต้องมาให้ความสำคัญกับพวกอุปกรณ์ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเตาเป็นเบ้าต่างๆนะครับ อันนี้เรามีสอนหมดเลยนะใครที่ต้องการเรียนนะครับ สอบถามได้นะครับ ทั้งสูตรทั้งอุปกรณ์นะครับมีอะไรบ้างนะครับ การเช็คเบ้าการอะไรการทำไม่ให้ติด ทำให้ไวนะครับให้ทันขายนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าขนมครกมันใช้เวลาในการสุกค่อนข้างช้านะครับไม่เหมือนขนมมันไม่เหมือนขนมอื่นนะ แล้วเราต้องไวนะครับไวแล้วก็ต้องมีเทคนิคด้วยนะครับ วันนี้มาในวันที่ค่อนข้างที่จะขายดีก็เลยวุ่นวายนิดหน่อยนะครับก็ได้เนี่ยทำไม่ทัน หน้าร้านมีอยู่แค่นั้นนะครับก็ได้อีกประมาณ3กล่องนะครับก็หมดแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ก็กำลังจะสุกออกไปก็ต้องกะให้ดีนะครับคนที่ขายตลาดนัด มือใหม่เนี่ยจะบางทีจะไม่ค่อยทันนะครับทำไม่ค่อยทัน สำหรับใครที่ ทักเข้ามาเรียนนะครับผมก็จะเป็นช่วงหลังสงกรานต์แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เราปิดแล้วนะครับปิดสอนแล้วนะครับ ก็จะมีนัดหลังสงกรานต์ไว้ 2-3 คนนะครับ ด้วยเป็นทีหลังสงกรานต์นะ มาก็หมดแล้วนะครับก็ ตลาดนะครับตลาดอยู่ที่นะครับผมBTS เอราวัณนะครับ ตลาดนัดคลองถมเอราวัณนะครับโพทองนะครับ ติดกับ BTS เอราวัณนะครับง่ายๆนะครับ ใครที่อยากจะมาชิมอยากจะมาดูหน้าร้านมาได้เลยนะครับ ถ้าจะให้ชัวร์มาเสาร์อาทิตย์นะ มาช่วงเสาร์อาทิตย์จะชัวร์สุดนะครับ ให้ดูนะครับชัดๆเลยนะครับผมก็เป็นวิธีทำของร้านนะครับ นี่คือวิธีการเขย่าการเทแป้งการเทกะทินะครับ นะครับเสร็จแล้วนะครับก็ปิดฝาไว้นะครับ ก็รอสุกนะ อ๋อนะครับตลาดนัดนะครับผมก็คู่แข่งเยอะนะครับใครที่ลงขายอยู่ก็ขอให้ ตั้งใจทำนะครับให้ตามสูตรนะบางทีทำแล้วไม่อร่อยทำแล้วไม่ถูกปากคนเนี่ยเขาก็จะไม่มานะครับ อย่าลืมว่าตลาดนัดเนี่ยคู่แข่งเยอะมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นขนมอื่นๆนะครับ มากันทุกอาทิตย์เลยหน้าใหม่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ให้ได้นะครับต้องพยายามปรับปรุงนะครับ
วันนี้หนีเที่ยว
ต้องปรับปรุงแล้วก็เทคนิคการขายก็เหมือนกันนะครับการขายหน้าร้านก็ ต้องดึงลูกค้าประจำนะครับต้องคุยกับลูกค้าเป็นนะครับ นี่นะครับ มันไม่ง่ายนะครับการที่จะขายตลาดนัดแล้วอยู่ได้ในยุคสมัยนี้นะเพราะว่า คู่แข่งเยอะนะครับผมคนมาขายทุกวันเลยนะไม่ว่าจะเป็นขนม สินค้าอื่นๆมากมายนะครับมันเป็นตลาดเปิดนะครับมันคนมาได้เรื่อยๆแหละนะครับ เราต้องยืนหยัดให้ได้พยายามหาลูกค้าประจำนะครับ สำคัญนะครับ ทำแล้วอย่าให้ติดนะครับถ้าติดแล้วมันจะยาวนะ มันจะต้องแก้ปัญหายาวมันจะทำไม่ทันนะงัดออกมาแล้วต้องเป็นแบบนี้นะ งัดมาแล้วเบ้าต้องเป็นแบบนี้เลยนะครับสะอาดพร้อมที่จะทำเบ้าต่อไปได้เลยนะครับไม่ต้องมางัดมาแงะมาแคะอะไรออกนะครับ เป็นเทคนิคสำคัญนะครับ โอเคนะครับ ก็ให้ดูนะครับการขายนะโอเคนะครับวันนี้ คร่าวๆนะ ฝากไว้ด้วยนะครับผมแม่อินทร์ขนมครกชาววังนะครับลงทุนน้อยขายง่ายกำไรดีนะครับสอนสูตรขนมครกทั้งออนไลน์แล้วก็เรียนหน้าร้านนะครับใครที่สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวให้เบอร์แล้วก็ไลน์ไว้ใต้คลิปนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ